สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่อาฆาตคุณจะต้องได้เจ็บปวดแค่ไหนนะครับ มาเรามาดูกันว่า คนที่เขาอาฆาตคุณเขาอาฆาตคุณยังไงบ้าง เขาทำยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดจะทำยังไงกับคุณด้วย แต่ละอย่าง มาเรามาดูกันว่า คนที่อาฆาตคุณเนี่ยเขา จะทำอะไรกับคุณบ้าง เขาเคยทำยังไงกับคุณบ้าง หรือเขากำลังทำอะไรคุณอยู่นะครับ คนเนี้ย คนที่อาฆาตคุณเนี่ย เขา สาธุดีใจอยากจะให้คุณโดนกรรมตามสนองสักที อะไรที่มันไม่ดีขอให้คุณ ได้รับไปนะครับ ถ้าคุณเคยทำไม่ดี มีช่องอะไรให้เขาเล่นงาน เขาสาธุให้ช่องนั้น มาส่งผลร้ายต่อคุณนะครับ พยายามจะ ทำลาย ความมั่นคงในครอบครัวของคุณนะครับ อยากจะให้ พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูก อยากจะให้คนรักกันต้องแยกจากกัน อยากจะให้คุณน่ะ ดูน่าผิดหวังในสายตาพ่อแม่ อยากให้บ้านที่คุณกำลังจะสร้างเนี่ยมันไม่สำเร็จหรือบ้านแตกสลายขาดไปเลยนะครับ <coughs> ที่พูดมานี่ดูแนวแนวคุณไสยเนาะ ใช่จริงๆด้วยนะครับ มีนะครับ คือ ใจของเขาเนี่ยใจใจเขา เขาอยากจะให้ ชีวิตคุณน่ะที่อยู่ในระดับเนี้ยที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยอยากจะให้พังลงตอนนี้เลย อยากจะให้พังลงแล้วก็ จมไปเลย ตกต่ำลงไปเลย ไม่สนนะว่าวิธีไหน คนคนนี้ ถ้าให้ลงมือทำร้ายทำลายคุณ ด้วยวิธีที่ต่ำด้วยวิธีที่สกปรก ด้วยคุณไสยมนต์ดำเขาไม่ละอายใจที่จะทำเลยนะเขาไม่มีความยั้งคิดเลยนะเขากล้าทำเลยนะ โอ้ นี่แหละนะคนที่มันอาฆาตนะ อยากจะให้เราแย่ไม่ได้สนอะไรเลยนะครับ <coughs> อยากให้คุณน่ะ ไม่ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ อยากให้คุณไม่มีครูบาอาจารย์ที่เก่งกล้าสามารถ มาคอยช่วยเหลือคุณ อยากจะหางานหนักมาให้คุณ หาภาระหนักมาให้คุณ เห็นคุณได้แบกรับภาระหนัก ตัวเป็นเกลียวได้ยิ่งสะใจ ดูแต่ละอย่าง ไม่ต้องไปสงสัยหรอกนะว่าทำอย่างนี้ไปทำไมนะครับ คนถ้ามันจะ คิดไม่ดีกับเราขนาดนี้มันหาเหตุผลมาได้ทั้งนั้นแหละ หาเหตุผลที่จะก่อเรื่องอะ แต่จริงๆแล้วเหตุผลที่แท้จริงอาจจะไม่มีก็ได้ ที่ยกมามันก็เป็นแค่ข้ออ้างในการที่จะ ทำร้ายทำลายคนอาฆาตคน นะครับ ก็คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะครับไม่ต้องไปหาเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคุณ มาเรามาดูกันว่าเขาจะได้ เจ็บปวด แค่ไหนยังไงบ้างนะครับ นี่ เขาน่ะ พยายามที่จะทำให้คุณน่ะ ไม่ได้รับการแนะนำช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้ใหญ่ใช่ไหม เขาเองก็จะไม่ได้เช่นกันนะครับ เขาเอง จะไม่ถูกช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต่อให้พยายามแค่ไหน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เข้าข้างเขา เหมือนจะช่วยแต่มันไม่น่าช่วย เพื่อนร่วมงาน ไม่คบไม่ช่วยหัวหน้าไม่ช่วย สั่งงานแล้วก็ ดูอย่างเดียวไม่ได้คิดว่าจะลงมือช่วยนะครับเพื่อนร่วมงานก็ไม่เอานะ เพื่อนฝูงพรรคพวกอะไรไม่เอาเลย ถ้าเขา คิดจะ เริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆมันจะไม่ราบรื่น มันจะฝืดเคืองมันจะมีปัญหา มันจะไม่เป็นไปได้ด้วยดี มันมาจากการที่ เขาน่ะหางานหนักมาให้คุณนี่แหละ หนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขามา ทำให้ครอบครัวของคุณน่ะ แตกแยก แล้วก็ถ้าเขาทำอย่างเงี้ย ทำคุณไสยมนต์ดำใส่คุณด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย การที่จะให้หยิบจับอะไรให้มันทำมาค้าขึ้นก็ไม่นะครับ ไม่ทำมาค้าขึ้นไม่ราบรื่นนะครับ ต่อให้เริ่มทำอะไรก็ไม่ราบรื่นโอ้เนี่ยหล่นลงมาเองเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้ รู้ซึ้งว่าบาปกรรมที่เขาทำต่อคุณนั้น มัน ทุกข์ทรมานแค่ไหนเวลาที่ต้องชดใช้กรรมที่ทำ ตำแหน่งเดียวกันกับไพ่ที่ทำคุณใส่ใส่คุณด้วยนะครับ เขาจะได้ทุกข์ทรมานนะน้ำตาตกในทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็ขาดทุนนะครับเงินทองไม่พอใช้สุขภาพร่างกายก็ไม่ดีนะครับ หากินไม่พอใช้ด้วยโอ้ หนักหนักนะครับหนักจริง ถ้าบุญยังมีก็จะ เวลาที่ทุกข์หนักๆก็อาจจะคิดได้บ้างนะว่าอันนี้มันคือผลกรรมที่เคยทำกับคุณหรือเปล่านะครับ หรือหนักกว่านั้นก็ สำนึกผิดไม่ได้เลยไม่รู้สำนึกผิดเลยนะครับ ทีนี้ถามว่าคุณให้อภัยได้ไหม คุณให้อภัยได้ คุณให้อภัยได้แต่คุณให้อภัยแล้วเขาจะ หลุดไหมไม่หลุดนะครับเขาก็ยังต้องใช้กรรมต่อไปนะ ตำแหน่งเดียวกันกับที่ทำคุณใส่มาด้วยนะ จริงๆมาแต่ละอย่างเนี่ยเนาะมันมันร้ายแรงทั้งนั้นนะครับมาทำให้ครอบครัวคุณแตกแยก อยากจะ ให้ชีวิตของคุณนะตกต่ำลงอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเขาจะได้ น้ำตาตกในจะได้ทุกข์ทรมานนะครับ ความมั่นคงในชีวิตไม่มีเลยนะครับ เทวดา ที่เคยอวยพรอวยชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยอวยพรอวยชัยเขาก็จะ เบือนหน้าหนีนะ มัน มันมันช่วยยากจริงๆมันเป็นวิบากกรรมที่เขาทำไว้นะครับ มันช่วยยากจริงๆเล่นอะไรไม่เล่น เขาน่ะเล่นกับความมั่นคงในชีวิตคุณนะครับ เขา เล็งมาที่ อยากจะให้ครอบครัวของคุณน่ะแตกแยก ยังให้คนรักน่ะ ต้องแยกกันอยากให้พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับลูกอยากให้คุณน่ะ เป็น คนที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง มันคิดจะทำให้คุณบ้านแตกสลายขาด อย่างเงี้ย เล่นกับความมั่นคงในชีวิตของคุณใช่ไหม เขาเองแหละ ก็จะโดน เหมือนกัน เรื่องความมั่นคงในชีวิตโดยตรงเลยเรื่องการลงหลักปักฐานในชีวิตโดยตรงเลย แล้วก็ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเข้าข้างเขาก็จะเบือนหน้าหนีเนาะไม่เข้าข้างอีกแล้วนะครับ ถามว่า สิ่งที่ทำอยู่หยิบจับอะไรจะก้าวหน้าไหมก็ไม่นะครับ ถ้าทำค้าขายกำไรมันก็จะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรอกก็จะ ทั่วๆไปนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นงานประจำเนี่ย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยถูกดองเลยนะ แทบจะถูกดองเลยนะ ถูกดองตำแหน่งอะ ดองขั้นดองตำแหน่งเลยอะมันมันไม่เลื่อนนะครับมันเลื่อนยากซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เคย มีเสน่ห์ดึงดูด ผู้คนนะเนาะหนุ่มหล่อสาวสวยเข้าหานะเนาะ มันจะต้องหายไปอะจุดเนี้ยนะครับ มันจะไม่สามารถดึงดูด หนุ่มหล่อสาวสวยได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับมันจะไม่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนเข้ามานะครับ โอ้เรียกได้ว่ามองทุกเรื่องจริงๆนะ หมองทุกเรื่องจริงๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่อุปถัมภ์ค้ำชู หยิบจับเริ่มต้นทำอะไรก็ไม่ราบรื่น แล้วจะได้ทุกข์ทรมานนะครับ ทุกข์ทรมานถึงขนาดที่ น้ำตาตกในมาสำนึกผิดภายหลัง แต่ว่ามาสำนึกผิดภายหลังก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะ ต่อให้คุณอภัยให้อโหสิกรรมให้ก็ยังจะต้องรับผลกรรมนั้นอยู่นะครับ เทวดาก็ เบือนหน้าหนีแล้ว ลงหลักปักฐานในชีวิตนี้ยากมากๆนะ หาความมั่นคงในชีวิตนี้หายากมากนะครับ งานไม่ก้าวหน้าค้าขายกำไรไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรอกจะเป็นขายไปเป็นวันมากกว่านะครับ เสน่ห์ดึงดูดก็ เสียไป เสียจุดนี้ไปนะ อืมหนักๆทั้งนั้นนะ หนักจริงๆนะครับ ทีนี้ ไม่อยากให้คุณน่ะ ไป แช่งเพิ่มเลย ปล่อยให้เวรกรรมทำงานไปเลย ดีกว่า เพราะว่า คุณจะได้เห็นอยู่แล้วถ้าคุณยังติดต่อกันอยู่ คุณก็จะได้เห็นอยู่แล้วว่าชีวิตเขาเนี่ยจะต้องแย่ลงแค่ไหนนะครับ แล้วต่อให้คุณไม่ติดต่อแล้วมันก็จะมีเหตุให้คุณน่ะได้ยินข่าวว่า เขาน่ะจะต้องเจออะไรบ้างชีวิตเขาน่ะไม่ได้เหมือนเดิมหรอกนะ เดี๋ยวคุณจะได้ยินข่าวเองนะครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องไปจดจ่อรอฟังข่าวหรอกคุณเห็นหน้าไพ่เนี่ยคุณก็สะใจพอควรแล้วแหละนะครับ แต่ ถ้าจะให้ขอกันก็คือ ต้องขอให้คุณน่ะ โฟกัสที่สิ่งที่คุณควรจะทำมากกว่านะครับโฟกัสที่หน้าที่การงานการสร้างฐานะของเราดีกว่านะครับ การทำชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบันดีกว่านะ เรามาดูคลิปนี้เราได้รู้ได้เห็นว่าเออบาปกรรมมันมีจริงเวรกรรมมันมีจริง คนที่รังแกคุณคนที่อาฆาตคุณ หมายปองให้คุณตกต่ำขนาดนี้หมายปองทำให้คุณ บ้านแตกสลายขาดอย่างนี้ มันจะต้องได้รับกรรมยังไงมันจะต้องได้เจ็บปวดแค่ไหนเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ อืม มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่นะครับให้กับคุณ นะ ขนาดไพ่ยังบอก ให้คุณน่ะเริ่มใหม่เลยนะครับ ไพ่ยังแนะนำให้คุณเริ่มใหม่เลยนะ นี่ คลิปนี้เราได้เป็นคำแนะนำนะครับ แนะนำว่า ตัดใจจบเถอะนะ ตัดใจจบไปเถอะสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ความแค้นพวกนี้ตัดใจจบไปเถอะนะครับ ถ้าวันนี้ตัดใจจบไม่ได้พยายามอย่านึกถึงมันนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมื่อคุณเริ่มต้นทำสิ่งที่อยู่ปัจจุบันขณะเนี่ย งานการตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ตอนนี้คุณเริ่มทำมาค้าขาย คุณเริ่มหยิบจับงานอะไร เพื่อทำเลี้ยงชีพเนี่ย คุณใส่ใจเรื่องนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า <coughs> จากหน้าไพ่เนี่ยดูเหมือนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ การค้าขายเนี่ยมีลูกค้าสนับสนุน มีลูกค้าอุดหนุนเป็นอย่างดีนะ ถ้าเพิ่งเปิดร้านเนี่ย ถ้าใส่ใจตั้งใจทำเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าติดนะครับ ลูกค้าติดแล้ว อย่าเบี้ยวลูกค้าแล้วกันนะครับ อย่าลดปริมาณแล้วกัน อย่าลดคุณภาพของสินค้าลงแล้วกัน เคยอร่อยยังไงก็ให้อร่อยอย่างนั้น เคยให้เยอะยังไงก็ให้เยอะอย่างนั้นนะครับ ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่ซื้อบริการซื้อข้าวของจากคุณนะครับ ส่วนคนที่ทำงานประจำนั้นนะใส่ใจกับงานที่คุณทำดีกว่านะครับ ดูเหมือนว่าผลงานของคุณจะเข้าตากรรมการนะครับ เข้าตาผู้ที่ตรวจงานของคุณนะนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะ เหมือนจะไปได้ดีนะ เหมือนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ ตั้งใจทำไปเถอะนะครับ ได้มาแล้วเก็บเงินด้วยล่ะ เริ่มเก็บเงินเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนะครับ จากนี้ขอให้รักษาศีลเนาะ ลำพังตัวคุณนะ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนนะครับ ให้ทำตามคำสอนของพระศาสดาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ชาวพุทธเนาะ โดยเฉพาะชาวพุทธ ศีลห้าให้ครบ แล้วก็ทำอานาปานสติด้วยนะครับ ศึกษาอริยสัจสี่ด้วยนะครับ นี่คือมรรคแปดเนาะ ถ้ามรรคแปดบริบูรณ์ก็ดี ถือว่าทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ รู้อริยสัจสี่ศีลห้าครบ แล้วก็ทำอานาปานสตินะครับ ง่ายๆเลยนะ ไม่ได้ยากเกินความสามารถเนาะ แล้วบุญกุศลที่ทำนี่แหละ กรรมดีที่ทำในปัจจุบันนี่แหละ มันจะส่งผลอย่างอนาคตนะครับ ถ้าเรายังจมอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาทำเราเนี่ย แล้วเราไม่หยิบจับอะไรที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยเนี่ย มันก็ จะยังคงเจ็บใจยังคงดำจมดิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ แต่หน้าไพ่ที่คุณได้เนี่ยไพ่แนะนำให้คุณเลยนะ เริ่มใหม่เถอะนะ ตัดใจจบเถอะนะ ถ้าตัดใจจบไม่ได้ก็พยายามจะนึกถึงนะครับโฟกัสที่สิ่งที่กำลังลงมือทำอยู่ในปัจจุบันเพราะว่า ดูเหมือนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ จากนี้ขอให้ ถือศีลเนาะถือศีล ด้วยเก็บเงินด้วยนะครับ ถ้าจะให้ต้นแนะนำนะก็อยากให้มรรคแปดบริบูรณ์นะ ชาวพุทธนะครับ อยากให้รู้ อริยสัจสี่ด้วยอยากให้ศีลห้าครบแล้วก็ทำอานาปานสตินะครับ อยากให้ทำแบบนี้จริงๆแนะนำจริงๆนะครับ มรรคแปดบริบูรณ์ก็เป็นผลดีของคุณเองนะครับ บุญกุศลก็ได้แก่คุณนะครับความเป็นกุศลก็ได้แก่คุณเองนั่นแหละ นะ แหม มาบอกให้กันปฏิบัติธรรมเฉยเลยคุณต้น <coughs> ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องสนใจเขานะ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาและการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่แวะเข้ามาชมผลงานของต้นนี้ก็กราบขอบคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาเล่าเรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ มีคุณค่าที่สุดเลย แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ